การเดินทางครั้งนี้นะคะ ขึ้นไปเขากาลินจก รับบารมีพระแม่ทุรคากาลีนะคะ ขึ้นกระเช้าไปใช้เวลาประมาณ ไม่ถึง 10 นาทีนะคะ แต่ถ้าเกิดเดินเท้านี่ก็จะใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงครึ่งค่ะ เพราะว่าช่วง ปีก่อนโควิดนะคะ ที่เขายังไม่ได้สร้างกระเช้า อาจารย์แม่โจ๊กได้เดินไปแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง ขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็มีภาวะที่เรียกว่า แรงกดอากาศสูงมาก ตอนที่เดินขึ้นไปรู้สึกแบบ ไม่ไหวกันเลยอะค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ
Yeah.
ต้องเดินเท้าอีกประมาณ น่าจะประมาณ1กิโลถึง2กิโลค่ะ เดินขึ้นไป ด้านบนนะคะ บรรยากาศ อากาศ แรงกดอากาศหนาว บรรยากาศที่ เย็นนะคะ แล้วก็รอบด้านก็เป็นเทือกเขาหิมาลัยที่มองเห็นหิมะอยู่ไกลๆนะคะ ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะ